สวัสดีสวีดัสชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับกอนในช่อง Yes I Korn ซึ่งในวันนี้เราจะมาตามหาอุปกรณ์พิเศษให้กับตัวละครที่เข้ามาในต้นเดือนนะครับผม นั่นก็คือตัวละครกาโร่ SSR บวกนะครับผม เป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับ โอเค และในวันนี้เราจะมาตามหาอุปกรณ์พิเศษให้กับมันสารานุกรมฮีโร่หรือว่าสมุดฮีโร่นะครับผม ซึ่งเมื่อเราอัพอุปกรณ์พิเศษให้กับตัวละครตัวนี้แล้ว เราจะสามารถทำขึ้น ห้า ดาวม่วงได้นะครับผม และจะมีเอฟเฟกต์อะไรที่ตามมาเราไปดูกันนะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปอัพตัวละครตัวนี้ ผมก็ขอหนึ่งกำลังใจจากทุกๆคนนะครับผม ด้วยการกดไลค์และก็กด Subscribe แชร์ด้วยนะครับผม โอเค เราไปตามหาสารานุกรมฮีโร่หรือว่าสมุดฮีโร่นะครับผม ไปกัน โอเคนะครับผม และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ในตู้ไอเทมเฉพาะจำกัดเวลาแล้วนะครับผม นั่นก็คืออุปกรณ์ของกาโร่สมุดฮีโร่นะครับผม ก่อนที่เราจะไปสุ่มหาอุปกรณ์นี้เราก็ต้องมีตั๋วดำนะครับผม ก็คือตั๋วดำดาวกระจายถึง เจ็ดสิบ ใบนะครับผม เพื่อการันตีรับไอเทมเฉพาะนะครับผม ให้กับตัวละครตัวนั้น เมื่อเราสุ่มครบ เจ็ดสิบ ใบแล้ว เราก็สามารถรับการันตีได้ที่ข้างล่างนี้นะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะไปสุ่มนั้น เราดู ultimate ของมันก่อนเลยนะครับผมว่าจะมี ultimate เท่ขนาดไหน เราไปชมกัน โอ้โห ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับผม การ ulti ของมันทำให้รู้ว่าตัวละครกาโร่มันเท่มากเลยนะฮะทุกคน ดูอีกครั้งนะฮะ ติดไปแล้วก็ควรหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ulti ไปนะครับผม โอ้โห เท่มากนะครับผม ผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลยนะฮะ ถึงแม้มันจะไม่ได้เป็นฮีโร่นะครับผม โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะไปสุ่มหาอุปกรณ์ไอเทมเฉพาะให้กับกาโร่นะฮะ โอเค ใครที่มีตั๋วพอก็สามารถสุ่มอุปกรณ์ได้นะครับผม โอเค เราจะไปกดกันเลย หนึ่งครั้งนะฮะ ยังไงมันก็การันตีอยู่แล้วนะครับผม ได้อุปกรณ์พิเศษหรือว่าไอเทมเฉพาะนะครับผม และเราก็จะได้เศษสีม่วงและเศษสีส้มมาด้วยนะครับผม โอเค ครั้งที่สองก็กดไปนะครับผม อันนี้มันก็การันตีอยู่แล้วนะครับผม แปด ครั้งที่เราสุ่มไปหรือว่าใช้ตั๋วไป เจ็ดสิบ ใบนะครับผม โอเค ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่นะครับ ครั้งที่ห้าเราก็กดไป ครั้งที่หกกดไปนะครับผม ครบยังวะ โอเค กดออกก่อนนะครับผม กี่ใบแล้ว อ๋อ ขาดอีกสองครั้งนะฮะ เอ้ย หนึ่งครั้งนะครับผม กดไปนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้การันตีมาที่เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปรับไอเทมเฉพาะตัวละครนะครับผม ไปกดรับรางวัลกันก่อนเลยนะครับผม โอเค และนี่ก็คือไอเทมเฉพาะของกาโร่ SSR บวกนะฮะ กดรับกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์พิเศษของกาโร่แล้วนะครับผม เราก็พร้อมที่จะไปอัพตัวละคร ไม่ใช่สิ อัพอาวุธเฉพาะให้กับมันนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับผม และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับตัวละครกาโร่ SSR บวกนะครับผม ซึ่งตัวละครของผมตอนนี้พลังรวมอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนเลยนะครับผม และคุณสมบัติของมันก็จะมีโจมตีอยู่ที่ เจ็ดแสน และ เอช พี อยู่ที่ สามล้านสองแสน นะฮะผม ความเร็วที่ สี่ร้อยสามสิบหก นะฮะ และอัตรา critical ของผมตอนนี้อยู่ที่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โอเค เราไปอัพตัวละครของมันเลย ไม่ใช่สิ เป็นอุปกรณ์เฉพาะนะฮะ ก่อนที่เราจะอัพไอเทมให้กับตัวละครตอนนี้ การโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้ง เป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage จาก เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และก็หากโจมตีติด critical สามารถปล่อยทะลวงหรือว่าลดโล่ไม่ย่อท้อของเกริวการชุบได้หนึ่งครั้งนะครับผม และการโจมตีแต่ละครั้งจะเกิดผลเพียงครั้งเดียวเท่านั้น หรือว่าในหนึ่ง turn กาโร่สามารถไล่ ulti ลบโล่ไม่ย่อท้อถึงสองตัวละครเลยนะครับผม หรือว่าสองครั้ง หลังจากที่เราอัพอุปกรณ์พิเศษให้กับมันแล้ว การโจมตีต่อเนื่อง ห้า ครั้งต่อเป้าหมายรายเดียวจะสร้าง damage จาก หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของกาโร่นะครับผมทุกคน และสามารถทะลวงหรือว่ายกเลิกสถานะไม่ย่อท้อของเป้าหมายทันทีเลยนะครับผม ไม่ ไม่ต้องมีการติดอัตรา critical เลยนะครับผม มันสามารถลบโล่ไม่ย่อท้อได้เลยนะครับผม ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผม เมื่อเราอัพอาวุธเฉพาะให้กับมัน และการโจมตีแต่ละครั้งจะเกิดผลเพียงอย่างเดียว เท่านั้น ก็คือปล่อยทะลวงนะครับผม และจะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดทันทีนะครับผมให้กับตัวละครตัวเอง โอเค เราไปกดอัพอุปกรณ์พิเศษให้กับกาโร่กันเลย กดไป พลังโจมตีขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคน และเราจะไปทดสอบว่ามันสามารถลบโล่ไม่ย่อท้อได้จริงหรือเปล่านะครับผม โอเค เราจะไปทดลองกันนะครับผม ผมก็จะทำการกดด้วยมือนะครับผม แล้วก็เปิด Ultimate ด้วยนะครับผม อนิเมะนะครับผม เพื่อความหล่อเท่ของกาโร่ ด้วยฝั่งสีเงาถ้าฝั่งเขาจะได้เปิดมาก่อนนะครับผม damage อยู่ที่ สามล้านนะครับผม ตีไปที่ยุงแดงแล้วก็ยุงแดงไล่โจมตีนะครับผม ฝั่งเขาจะเร็วกว่าผมนะครับผม และลูกเตะวายุสลาตันจะ stun ตัวละครของผมไหม stun ด้วงนะครับผมตัวเดียว โอเค แล้วก็โดนไล่โจมตีโบรอสมานะครับผม อันติระเบิดถล่มดาวนะครับผม ถล่มดาวนะครับผม อันติมา ทำให้ตัวละครของผมติดโลเมียทอปไปที่เรียบร้อยถึงสามตัวเลยนะครับผม โอเค โซนิกฝั่งเราจะ ตีธรรมดาไปนะครับผม ยุงก็ไล่โจมตีเหมือนกัน ฝั่งเราก็ยุงอาวุธสามดาวนะครับผม ผมได้จัดมาแล้ว กระบองเหล็กปั่นมาและลุกขึ้นมาอีกครั้งนะครับผม ปั่นไปที่ซุยริวเลยนะครับผม พายุป่าเถื่อน โอ้โห มันเปลี่ยนได้นะครับผม โอเค ดูนะครับผม ไม่มีใครติดไม่ย่อท้อเลยนะครับผมในตอนนี้ ทำให้กาโร่ของเราไม่ยังไม่สามารถไล่อันติได้นะครับผม จุดโจมพริบตาจากยุงทางฝั่งเขานะครับผมอันติมา อืม โอเค ให้ เกริวกันชุบอันติไปเลยนะครับผม คลื่นซุปเปอร์อะไรนั้น อ่านไม่ทัน โอ้โห ถึกมากเลยนะครับผมทางฝั่งเขาก็ จะไม่ให้ถึกได้ยังไง เพราะว่าฝั่งเขามีบอรอส พาสิบสองเลยนะครับผม โอเค กาโร่นะครับผม การจู่โจม นี่กับอาวุธสามดาวนะครับผม ดูนะครับผม สามารถลบโล่ไม่ย่อท้อทันทีเลยนะครับผม ของ ของเกริวกันชุบ ไม่ใช่เกริวสิ ของซุยริวนะครับผม โอเค และเราก็จะไป อันติครั้งหนึ่งนะครับผม จู่โจมพริบตาไปเลย มันลบโล่ไม่ย่อท้อเลยนะครับผม ดูนะครับผม เกวิน โล่ไม่ย่อท้อก็จางหายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝั่งสีเงาก็เก็บยุงฝั่งเราเรียบร้อยนะครับผม โดนสตันไปถึงสองตัวเลยครับผม สำหรับทีมเรา แล้วก็โดนไล่เตะทางจากเกวินนะครับผม แล้วก็โบรอสมาอีกครั้งหนึ่ง อันติไป โอ้โห แล้วก็ติดโล่ไม่ย่อท้อไปที่เรียบร้อยกาโร่ของเรา แล้วก็โซนิกฝั่งเราก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่มาเลยครับผม กระบองเหล็กลุกขึ้นมา ปั่นไปเลยนะครับผม พายุป่าเถื่อน โอ้โห มากาโร่หลบโล่ไม่ย่อท้อไปที่เรียบร้อยแล้ว ฝั่งเราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับผม มาเกริวของเราอันติไปและกาโร่อันติไปที่เกริวกันชุบไปเลยนะครับผมในรอบนี้ จู่โจม เปลี่ยงลบโลกไม่ยอท้อ damage อยู่ที่สิบสองล้านเลยนะครับผม เก็บเกริวกันชุบไปเลยนะครับผมในครั้งนี้
この世界の支配者になる。
เกวินเขาไล่ ulti แล้วก็ยุงไล่โจมตีมาอีกครั้งหนึ่งเกวินก็เตะไปที่กาโร่นะครับผมในครั้งนี้โบรอสก็ ระเบิดถล่มดาวอีกครั้งหนึ่ง damage ที่ damage ไม่เข้านะครับผมเพราะว่าติดโล่ไม่ย่อท้อของเกริวกันชุบ โอเคกระบองเหล็กฝั่งเราลุกขึ้นมาปั่นอีกครั้งหนึ่ง และโจมตีไปเลยนะครับผม พายุป่าเถื่อนนะครับผมไม่ใช่ลมทัศมากิแล้วนะครับผมเปลี่ยนแล้ว ลบโล่ไม่ย่อท้อของยุงมาที่เรียบร้อยลบไหมตะกี้ผมดูไม่ทันนะครับผมโอเคด้วงของฝั่งเรา อาชูราโหมดไปเลยนะครับผม อันติไปในรอบนี้ damage ไม่เข้าเพราะว่าติดโล่ไม่ย่อท้อแล้วก็กาโร่ เรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับผมใครที่สุ่มหากาโร่ควรที่จะสุ่มอาวุธเฉพาะให้กับตัวละครตัวนี้มากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้มันสามารถลบโล่ไม่ย่อท้อทันทีเลยนะครับผม กาโร่จู่โจมนะครับผมในครั้งนี้ไปที่โบรอส damage อยู่ที่สิบล้านนะครับผม ฝังสีเงาทางฝั่งโซนิก อันติมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บเกียร์ด้วยกันชุบฝั่งเราไปที่เรียบร้อยแล้วโบรอส ulti มารูประเบิดถล่มดาวอีกครั้งไปที่ด้วงฝั่งเรา damage อยู่ที่สิบเก้าล้านแล้วก็ติดโล่ไม่ย่อท้อไปที่เรียบร้อยแล้วกระบองเหล็กฝั่งเราก็ ulti มาแล้วนะครับผมพายุป่าเถื่อนอีกครั้งหนึ่ง หมุนไปหนึ่งครั้งหมุนไปหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็กาโร่ไล่ ulti ไปนะครับผม ด้วง ulti ไปที่โซนิกไปเลยนะครับผม ด้วงกับโซนิกติดโล่ไม่ย่อท้อแล้วก็โดนปาดนะครับผมโล่ไม่ย่อท้อก็จางหายอีกครั้งหนึ่ง และในรอบนี้โซนิกฝั่งเขาจะทน ได้หรือไม่ ulti ไปแล้วก็เก็บโซนิกฝั่งเขาได้นะครับผม ดูนะครับผมตัวละครที่ทำ damage เยอะที่สุดก็จะเป็นตัวละครกาโร่นะครับผม สี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ การที่มีอุปกรณ์เฉพาะ ถือว่าโกงมากๆเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้โอเคนะครับผมและนี่ก็จะเป็นการรีวิวไอเทมเฉพาะของตัวละครกาโร่ SSR บวกนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย